สวัสดีครับนี่มา <laughs> รีวิวครับรถ เกี่ยวไทยเส็งยนต์ครับ นี่เป็น หัวแอร์ครับหัวแอร์ตู้แอร์ครับ นี่ซื้อ ซื้อมาครับ แท็กยังสวยครับโซ่ยังเปลี่ยนใหม่ๆครับ เลอะๆยังใหม่ๆอยู่เลย อืม หนูตายด้วย ให้เป็นปั๊ม ปั๊มได้กินเบอร์ยี่สิบสามครับ ครับผม ครับ เครื่องเป็นเครื่องฮีโน่นะครับ เจ แปด ซี เจ วัน ครับ รถสวยสภาพสวยครับ ผม ยังใหม่ๆเลยครับ ปั๊มแห้งดีครับยังแห้งดีอยู่ อันนี้น่าจะเป็นไม่แน่ใจครับไม่รู้เป็นปั๊มอะไรครับ น่าจะเป็นปั๊มเบอร์ยี่สิบเอ็ด ใหม่ๆเลยนะนี่หัวแอร์นะครับหัวแอร์ ภาพนี้ <coughs> สวยงามมากครับ ยังใหม่ๆช่วงล่างก็ทำสีนิดนึงก็สวยครับ อันนี้เป็น สาม สายพาน แต่เดิมจะมีแค่สองครับอันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่ครับใส่มาสาม ไม่แน่ใจครับ หรือว่าเพิ่นเปลี่ยน มาใส่สามก็ไม่รู้ แต่รุ่นใหม่น่าจะเป็นสามนะครับ สาม สวยครับสวย หนวดกุ้งนี่น่าจะได้เปลี่ยนใหม่ พาไปดูข้างบนครับ ดูหัวเก๋ง ข้างในก็ยังโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวอันนี้ต้องทำใหม่นิดนึง อันนี้เป็นแอร์ เอาผ้าปิดไว้ อุ้มเป็นอุ้มน้ำพุนะครับ นี่ จอดตากแดดไว้เลย โอ้ร้อน เป็นอันนี้ก็เป็นอุ้ม แทงน้ำพุนะครับ รถยังสวยๆอยู่เลย อันนั้นเป็นสมบูรณ์ครับสมบูรณ์ รถเซเตอร์ครับ คันละเป็นล้านครับเอามาจอดตากแดด โอเคครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ไทยเส็งยนต์การเกษตร รถสวยมากครับ ก็ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ฝากไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับผมช่องบ่าวเม่น Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ